สวัสดีครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตย นี่คือการแถลงข่าวของนปช.แดงทั้งแผ่นดินในรูปแบบใหม่ วันนี้มีผมมา เป็นผู้เปิดเป็นอันดับแรกนะครับ ก็จะมีผู้มาแถลงข่าวทั้งคณะ แต่รูปแบบในการแถลงข่าวก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสมนะครับ นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็จะเกริ่นๆให้พี่น้องที่รับชมการถ่ายทอดสดในการแถลงข่าวและที่อยู่ในห้องส่งให้ทราบว่าจะมีบุคคลใดบ้าง ท่านบุคคลสำคัญท่านใดบ้างจะมาพูดคุย แถลงข่าวประเด็นต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีท่านสมหวังอัศราศรีนะครับท่านดร.ประแสงมงคลศิริ ท่านโฆษกนปช.ท่านธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ นายแพทย์เหวงโตจิราการ รวมทั้งท่านสสวรชัยเหมะและ ประธานที่ปรึกษานปช.แดงท่านแผ่นดินอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ครับ ส่วน ผมในฐานะขึ้นมา จั่วรายการจั่วหัว ทักทายกับพี่น้อง ก็เป็นหน้าที่ปกติธรรมดาครับว่าต่อไปนี้เราจะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไป นะครับ ว่ามีประเด็นใด รับรองครับการแถลงข่าวของเราทุกท่านทุกช่วงเวลาจะมีประเด็นเข้มข้นกระชับได้ใจความ และตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างเฉียบขาดว่างั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการแถลงข่าวนปช.แดงทั้งแผ่นดินก็เปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องประชาชนที่ได้รับชมการถ่ายทอดสดทั้งที่อยู่ในห้องส่งนี้จะแสดงความคิดเห็นในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรายการการแถลงข่าวหรือจะเป็นช่วงรายการใดก็ดีนะครับก็ยินดีที่จะเสนอความคิดเห็นได้เราถือว่า เรามาแชร์ความคิดช่วยกันสร้างสรรค์ระบอบประชาธิปไตยองค์กรภาคประชาชนอย่างนปช.แดงทั้งแผ่นดินนะครับ ผมก็ มีเวลาประมาณ10 นาทีในการ จั่วหัวเรื่องรายการก็จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมามีคนจั่วหัวเรื่องกันทุกวันไม่ซ้ำหน้าครับเพื่อไม่ให้พี่น้องเบื่อ นะครับ ก่อนจะลงไป ในเวลาที่ มีอยู่นี้ก็ จะพูดถึงความรุนแรง ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ในขณะนี้ ทุกวันนี้ครับพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ชมรายการนี้อยู่ ผมอยากจะเรียกร้อง ขอความวิงวอนไปทางกลุ่มต่างๆที่ได้สร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองในขณะนี้นะครับ มีการ ปาระเบิด ทุกเมื่อเชื่อวันเมื่อคืนก็เกิดที่ถนนพระราม 4 2 จุดครับ นะโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ส่วนวันก่อนนี้มีการวางระเบิดเป็นระเบิดแสวงเครื่องอย่างที่พี่น้องได้ทราบข่าวกันมาตลอด ใกล้ๆกับสำนักงานข้าราชการตุลาการรัชดาซึ่งติดอยู่กับสำนักงานอัยการสูงสุด หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปว่าเป็นเพราะ สำนักงานอัยการสูงสุดได้ถอนตัวจากการแถลงร่วม7องค์กรตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะฮะ แต่ในที่สุดแล้วก็มีปปช.ก็ได้ออกมาถอนตัวอีกเช่นกันก็จะเหลือ5องค์กร นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อสังเกตว่าการเอาระเบิดไปวางเนี่ยเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อข่มขู่หน่วยงานต่างๆ หรือว่าต้องการที่จะป้ายความผิดให้กับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ตอนนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างกบฏกปปส.ซึ่งไม่เอากฎกติกาอะไรเลยครับพี่น้องครับกับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยนปช.แดงทั้งแผ่นดินซึ่งต้องการการเลือกตั้งเข้าไปอยู่ในระบอบประชาธิปไตย ชัดเจนครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็ไม่อยากจะพูดถึงครับ แต่ก็พูดสักหน่อยก็ดีเดี๋ยวเขาจะ ได้ใจ กาดกปปส.ทั้งม็อบ ทั้งแกนนำระดับกระจอกนะฮะ พูดได้อย่างนี้ดีกว่าแกนนำระดับกระจอกมาก มาถึงมาท้าตีท้าต่อยยกพลขึ้นบกมาที่หน้าอิมพีเรียลลาดพร้าว มาข่มขู่เจ้าของอิมพีเรียลมาข่มขู่คนเสื้อแดง วันนี้บอกว่าจะมาอีกวันนี้มาอีกครับเขาจัดเต็มจัดหนักเตรียมไว้ต้อนรับเรียบร้อยแล้วฮะ ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าแหมคนเสื้อแดงเตรียมที่จะไปสู้รบตบมือไม่ครับ มาก็เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นด่านแรกข้างล่างครับนะฮะ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจกั้นไม่อยู่เข้ามาข้างในก็เจอแม่ค้าเสื้อแดงครับก็จะเจอสารพัดสารพันนะขายอะไรก็เอาไอ้นั่นนะเฟี้ยงเข้าไปครับขายมะละกอก็เอามะละกอเฟี้ยงเข้าไปครับนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ สัญญาณซึ่งบ่งบอกชัดเจนซึ่งมันมีอย่างนี้มานานแล้วในกรุงเทพมหานคร คิดเป็นเวลา4 เดือนเต็มๆเพราะฉะนั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มาพูดเสมอกลัวเสมอว่าความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย จะเกิดจากฝีมือของคนเสื้อแดงนปช.แดงทั้งแผ่นดินท่านทายผิดฮะ ท่านคิดผิดและท่านไม่ต้องระวังนะครับนะฮะท่านระวังพวกนอกกฎหมายที่ตอนนี้ยึดสวนลุมเป็นซ่องโจรนะครับตอนนี้นะครับยึดสวนลุมเป็นซ่องโจร แล้วก็วันๆมีหน้าที่ยกพลไปปิดที่นู่นปิดที่นี่ปิดที่นั่น เมื่อวานผมดูข่าวผมเห็นข่าว ผมขำกลิ้งอยู่คนเดียวครับ ถ้าเป็นคนอื่นเขาแอบดูเขาจะหาว่าพงศ์พิเชษฐ์บ้าไปแล้ว ไม่บ้าได้ยังไงครับ ขนาดหวยออกตรงเลขของ รถของท่านนายกรัฐมนตรี ก็จะไปปิดกองสลากก็ไปถามว่ากองสลากออกหวยยังไงให้ออกตรง กับรถที่นายกรัฐมนตรีนั่ง พูดไปถึงว่ามีการล็อกหวยให้คนเสื้อแดงรวยไม่ใช่อย่างนั้นครับอันนี้เป็นเรื่องของเวรกรรม วันนั้นท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เกิดเหตุพลาดพลั้งครับก้าว ตกจาก บันไดรถซึ่งเป็นพื้นต่างระดับ เพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมชาติครับไม่ว่าใครจะเป็นใครก็มีสิทธิ์ที่จะพลาดล้มหกล้มลงได้ครับ พวกเราได้ยินข่าวเห็นข่าวก็ใจหายครับท่านนายกท่านเป็นสุภาพสตรีบอบบางและทำงานหนักมาตลอดเราก็ไม่อยากให้ท่านเจ็บปวด ในลักษณะที่เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้แต่เปล่าครับเวทีกปปส.เอาไปหัวเราะชอบใจสมน้ำหน้า แต่ในขณะเดียวกันคนเสื้อแดงก็ได้เวทนาสงสารครับเอาใจช่วยและเผอิญ คนเสื้อแดงก็เหมือนนกรู้ครับ เห็นหมายเลขทะเบียนมันคลับคล้ายคลับคาว่าจะนำโชคมาให้ นะตีความกันไปว่านายกเนี่ยนะส่งซิกอะไรหรือเปล่าที่จริงไม่มีครับเป็นเหตุบังเอิญ ปรากฏว่าคนเสื้อแดงทั้งหมดที่มีความชื่นชอบนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องซื้อ ลอตเตอรี่หมายเลขครับและเชื่อไหมครับว่า คนเสื้อแดงถูกกันเกือบค่อนประเทศฮะแต่คนที่นั่งกุมขมับคือคนกปปส.คนเสื้อเหลืองซึ่งเป็นเจ้ามือหวยครับ ผมก็เลยสงสัยว่าเจ้ามือหวยเถื่อนที่อยู่ ในฝ่ายของกปปส.ที่อยู่ในฝ่ายของประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะไม่พอใจเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้าผมคิดว่าเอามาเป็นประเด็นต่อว่าต่อขานทำให้เกิดประเด็นเป็นข่าวเลยผมว่ามันใช้ไม่ได้นะมันช่วย บ้านเมืองเรานี่นับวันน่าจะช่วยลงไปเรื่อยๆกฎกติกาไม่มีใครนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ เราพูดกันหลายครั้งครับว่าถ้าคนเสื้อแดงหรือคนที่รักประชาธิปไตยที่ไม่ใช่ใส่เสื้อแดงเนี่ยที่เขามีสำนึกรักประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยถ้าเขาออกไปทำอย่างที่กปปส.ทำอะไรจะเกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้ แต่คงไม่มีอยากจะไปใครอยากจะไปทำหรอกครับเพราะเรารักประเทศชาติของเรา เราเพียงแต่ขอวิงวอนว่าในขณะนี้เราต้องการให้ส่วนต่างๆเข้าไปอยู่ในระเบียบในระบอบซะ ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับเขายกเลิกพรกฉุกเฉินครับท่านก็ต้องยกเลิกบังเกอร์เอาเข้าไปได้แล้วนะครับ ท่านอย่ามาตั้งอยู่เลยครับ นะฮะมันทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่พออกพอใจทำให้นักท่องเที่ยวหวาดกลัวและทำให้กปปส.ยังลิงโลดอยู่และถ้าให้ดีที่สุดนะฮะผมจะไปกราบท่านงามๆถ้าท่านบอกให้สุเทพเทือกสุบรรณและพุทธอิสระกลับไปวัดกลับไปบ้านแล้วรอการเลือกตั้ง เท่านี้เพียงพอครับและเรามาวัดกันครับว่าแรงประชาธิปไตยความเห็นส่วนใหญ่ของคนทั้งประเทศนี้ต้องการอะไร ถ้าไม่มีการเลือกตั้งเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเสียงส่วนใหญ่ต้องการอะไรและการที่ต้องการสิ่งใดต่างๆเนี่ยเป็นเสียงส่วนใหญ่หรือเป็นเสียงส่วนน้อย เพราะฉะนั้นไม่มีทางใดเลยครับ ผมว่าไม่มีทางใดเลยนอกจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเราหยุดทุกอย่างเราบอบช้ำมามากแล้วเดินกลับเข้าไปสู่การเลือกตั้งโดยเฉพาะสมชัยศรีสุทธิยากรออกมาพูดเป็นต่อยหอย นี่ว่าจะไปชี้แจงกับศาลรัฐธรรมนูญ แทนที่เขาจะปกป้องนะครับตัวเองมีหน้าที่ เลือกตั้งแทนที่จะปกป้องและพยายามจะอธิบายผมก็ไม่รู้จะไปอธิบายยังไงนะฮะไม่ใช่หมอดูดูล่วงหน้าไม่ได้แต่ก็มีคับคล้ายคับคาว่ากกต.ที่สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยคงอยากจะให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะท่านเป็นกกต.แบบไหนครับผมงงมากเลยนะฮะ งงมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องนะครับทุกส่วนครับไม่ว่ากกต.ปปช.หรือตุลาการรัฐธรรมนูญหรือหน่วยงานใดก็ตามที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ ก็คงจะต้องครับ จัดระเบียบตัวเองและจัดระเบียบสังคมจัดระเบียบบ้านเมืองให้เข้าสู่กฎกติกามารยาทเสียทีครับเราก็จะได้เดินหน้าประชาธิปไตยต่อไปสุดท้ายครับวันที่ 22 วันเสาร์ที่ 22 มีนาคมนี้ครับเคลื่อนพลคนประชาธิปไตยครับที่เขาตะโลพัทยาไปกันให้เนืองแน่นแล้วพบกันในวันนั้นครับครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ของผมขออนุญาตเท่านี้ครับพี่น้องครับ